ส่วนทหารกองบังคับการควบคุมที่ สาม ค่ะได้มีการตรวจยึดเป็นยาไอซ์ถึง ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมมีการลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านในเขตพื้นที่ของอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยทางกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงได้มีการตรวจยึดของกลางไอซ์ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวน สอง กระสอบ ห้าสิบเอ็ด ห่อรวม ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ในพื้นที่ของบ้านห้วยสงาวริมฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่บ้านสงาวตำบลห้วยพิชัยอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะภายหลังจากชุดปฏิบัติการได้มีการออกลาดตระเวนในการเฝ้าตรวจสอบพื้นที่รับผิดชอบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านสงาวแล้วก็ได้ยินเสียงเรือแล่นมาจากพื้นที่ของบ้านก้อนคำหมู่หมู่หมื่นแขวงเวียงจันทร์สปป.ลาวแล้วก็มีการดับเครื่องทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการแสดงตัวขอตรวจสอบและก็มีการยึดของกลางไอซ์แต่ไม่พบผู้ต้องหานะคะโดยปัจจุบันค่ะทางหน่วยได้มีการประสานกับหน่วยงานข้างเคียงร่วมทำการตรวจยึดแล้วก็นำของกลางส่งเจ้าหน้าที่สืบสวน ปากชมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและมีการตรวจสอบขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ